สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์วิธีการต้มไข่ปอกไข่แบบง่ายๆนะคะ ปอกออกมาได้ทั้งเปลือกครึ่งๆแบบนี้เลยนะคะ นอกจากจะทำให้ไข่เนี่ยปอกออกมาง่ายรวดเร็วแล้วก็สวยงามแล้วนะคะ ตัวเปลือกไข่ก็ไม่ติดกับผิวของไข่เลยนะคะ วิธีการปอกเนี่ยง่ายสุดๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมจะมีอะไรกันบ้างที่เราต้องใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาม่าจะมีสองแบบให้เลือกนะคะ มาม่าก็จะแบ่งเป็นถ้วยแรกสี่ฟองนะคะ แล้วก็ถ้วยที่สอง สามฟองค่ะ จะได้จำได้ง่ายนะคะ ในส่วนของชามแรกนะคะ มาม่าก็จะใช้เป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ ใส่ลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ในตัวส่วนของถ้วยที่สอง มาม่าก็จะใช้เป็นเกลือป่นค่ะ เท่าๆกันนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ อย่างที่สองที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีน้ำส้มสายชูค่ะ มาม่าก็จะใส่ไปในทั้งสองถ้วยเลยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน ในส่วนของถ้วยแรกให้สังเกตนะคะ ตอนที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีฟองนะคะ ฟูขึ้นมาเลยทันทีค่ะ เนื่องจากเบกกิ้งโซดานะคะ เขาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปให้พอท่วมไข่เลยนะคะ ทั้งสองชามเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาม่าก็จะพักไว้ประมาณสามนาทีค่ะ เพื่อให้เขาทำปฏิกิริยานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปต้มไข่กันเลยค่ะ มาม่าจะต้มในส่วนของสี่ฟองก่อนนะคะ ที่ใช้เป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้ว มาม่าก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ มาม่าจะใช้เวลาต้มอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ ความสุกเนี่ยเพื่อนๆปรับลดเอาได้เลยนะคะ ถ้าชอบแบบเป็นไข่เยิ้มๆนะคะ ก็แค่ประมาณ หก นาทีค่ะ มาม่าชอบแบบสุกเลยนะคะ ก็สักประมาณ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ พอต้มจนสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่ในน้ำเย็นไว้ก่อนค่ะ เพื่อลดอุณหภูมินะคะ จากนั้นถ้วยที่สอง มาม่าก็จะนำลงต้มใช้เวลาเท่าเดิมเลยนะคะ ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปแช่ในน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ พอไข่เริ่มเย็นตัวลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปอกกันเลยค่ะ มาม่าจะปอกในส่วนของที่ใช้เบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ มาม่าจะปอกแบบเบสิกธรรมดาทั่วไปก่อนนะคะ ในฟองแรกก็จะใช้มีดหรืออะไรก็ได้หรือว่าจะเคาะกับพื้นก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะปอกค่ะ เราก็จะค่อยๆปอกนะคะ ให้เปลือกเนี่ยออกมาเล็กน้อยก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะแกะออกมาทั้งลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ ดูนะคะ ง่ายมากๆค่ะ จากนั้นเราก็จะดึงในส่วนครึ่งลูกที่เหลือออกมานะคะ ไข่ของเราก็จะผิวสวยนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นมาม่าจะมาทำให้ดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ใช้ไข่ทุบลงกับพื้นเบาๆค่ะ จากนั้นก็กลิ้งกับพื้นแบบนี้นะคะ เบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงมาก จากนั้นเราก็จะแกะค่ะ แหวกช่องสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็ ออกมาได้ทั้งลูกแบบนี้เลยค่ะ เหมือนกับปอกเงาะปอกลำไยเลยนะคะ ไข่ก็จะออกมาสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะมาปอกต่อให้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ จากนั้นเดี๋ยวมาม่าจะมาให้ดูอีกแบบนึงนะคะ ในส่วนที่เราใช้เป็นเกลือป่นค่ะ ว่าจะง่ายเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ใช้วิธีการกลิ้งกับพื้นเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆปอกนะคะ มาม่ารู้สึกว่าในส่วนที่เราใช้เกลือนะคะ เขาจะเปลือกเขาจะเหนียวกว่านะคะ แต่ว่าก็ออกมาได้ทั้งลูกแบบนี้เหมือนกันค่ะ มาม่าทำให้เพื่อนๆดูทั้งสองแบบนะคะ เพื่อจะได้มีตัวเลือกนะคะ ถ้าหากไม่มีเบกกิ้งโซดาก็สามารถใช้เป็นเกลือป่นแทนกันได้ค่ะ เป็นวิธีการต้มไข่แล้วก็ปอกไข่แบบง่ายๆนะคะ สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ สูตรนี้วิธีการนี้นะคะ ง่ายมากๆ ง่ายสุดๆเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ยิ่งถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องปอกไข่ต้มไข่ในจำนวนมากๆนะคะ ก็ลองนำเอาวิธีนี้นะคะ ไปใช้กันดูค่ะ สะดวกง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์นะคะ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ